ชาดา
ตื่นเต้นมากๆนะ
เกลียดคำ
เพราะว่าจริงๆแล้วปกติเวลาเราจะมากินเอแคร์ร้านนี้เนี่ยเราจะต้องโทรมาสอบถามก่อน
ค่ะ
และตอนนี้นะคะที่ร้านจัดมาให้เราเป็นพิเศษเลย ปกติเขาจะเป็นกล่องแบบนี้แหละ แต่ว่าเป็นรสชาติเดียว แต่ว่าเราขอเขาแบบว่าจัดมาเป็นกล่องจุ่มให้เราได้ไหม มาดูกันว่า
ได้เลย
วาสนาเราจะเรียกร้องรสอะไรมาให้เรา
ช็อกโกแลตชัวร์
ได้หรอเพราะอะไรอะ
ไม่รู้พูดไปเรื่อย เราพูดไปเรื่อยเหมือนกัน
อุ้ยจะล่วงที่สำคัญเขาแนะนำว่าให้กัดคำเล็กๆเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะแฟดเดี๋ยวมันจะแฟด
ถูกต้อง
คุณผู้ชมเข้าใจไหมอะคุณพ่อคุณแม่งั้นขอชิมก่อนเลยนะคะ
ดู โอเค ถ้ามันพุ่งมาใส่หน้าพุ่งมาใส่หน้าฉันก็ได้ฮาอยู่นะ
ช็อกโกแลตค่ะไส้ดีจังเลยอะขออนุญาตอีกทีนะคะ
อร่อยไหม เป็นไง <laughs> อุ้ยสวย
แป้งดีมากไส้ช็อกโกแลตนะคะต้องบอกว่ามันไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ชอบตัวแป้งของเขามากแป้งนิ่มแป้งนุ่มมาก
จริง อุ้ยหอมมากเลยอะเรามาขอชิมมาดูกันว่าเราจะได้รสอะไรนะคะ
ใช่
อยู่ไหนเอ่ยอ๋อย <laughs> อันนี้คือวานิลาอร่อยมากคุณผู้ชมคือวานิลาจะเป็น feel แบบไส้เย็นๆมีความแบบไม่ได้หวานมากแล้วก็แป้งดีแบบที่อ้อนบอกเลย
ค่ะ ค่ะ
กินแล้วมันสดชื่นอะ
มาขออีกอันหนึ่งอันนี้ดูก็รู้เลยว่าเป็นไส้อะไรฟักทองแน่เลยไม่ใช่ไม่มีมาขอชิมตัวชาไทยหน่อยนะคะ
<laughs> ไม่มี
ประทับใจตรงที่ไส้เขาแบบทะลักของจริงไม่ควรชื่อมาดามเอแคร์นะคะควรชื่อว่าเอแคร์ไส้ทะลักเอแคร์ไส้ทะลักชื่อร้านคือชื่อร้านเขาคือเขาไม่ห่วงไส้เลยอะ
แล้วไปตั้งชื่อร้านให้เขาใหม่
ชาไทยก็ไม่ได้หวานจนเกินไปค่ะแต่ว่าหอมกลิ่นชามากๆพอกินกับตัวแป้งเนี่ยก็คือเข้ากันสุดๆ
อืม นี่อันนี้กาแฟแน่นอนอุตส่าห์ให้ทำเป็นกล่องจุ่มแต่เราก็ยังขี้โกง
เพราะว่ารู้อยู่ดี อร่อยอ่ะ
หอมกาแฟเลย
ค่ะ
มีความแบบเข้มข้นของกาแฟนะคะแต่ว่าหวานน้อยแป้งนุ่มแล้วก็บางไส้เยิ้มทะลักออกมาแบบนี้เลยอะ
เค้กมะพร้าวนะคะชิ้นละเพียงแค่90 บาทเท่านั้น
อุ้ยแล้วเนื้อเขาดูนุ่มมาก
เค้กมะพร้าวนะคะคือจะบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆหอมตัวมะพร้าวของเขามากๆขอชิมก่อนเลย
ว้ายเนื้อมะพร้าวน่ากินมาก อร่อยมาก
ไม่หวานจริง
คือกินแล้วมันมีเนื้อมะพร้าวเป็นแบบชิ้นๆเลยอะมันเป็นความแบบหวานละมุนอะหวานไม่แหลมแบบเนี้ยคุณผู้ชม
ๆค่ะ
พุดดิ้งลำไยนะคะ
ค่ะ มาเป็นเนื้อพุดดิ้งด้วยแล้วก็ลำไยด้วย
พุดดิ้งอ่ะมันมีความแบบนุ่มนวลค่ะแล้วก็มาเจอแบบนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเข้ากันมากพอเจอความหวานของลำไยแล้วมันแบบมันเป็นความหวานละมุนอ่ะ
ค่ะ อุ๊ยเลิศเนาะร้านนี้ เอามาอีกทุกอย่างอย่างนั้นหนึ่งเอาล่ะและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เมนูของหวานนะจ๊ะแต่ว่าเครื่องดื่มของที่นี่ก็เลิศเหมือนกันน้ำมะกรูดน้ำผึ้งนั่นเองค่ะแก้วละ60 บาทเท่านั้นจ้ากิน
ปัง
Cheers สดชื่นสดชื่นมาก
สดชื่นมาก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอเขาใส่ตัวใบสะระแหน่มา มันก็คือมันยิ่งหอมอ่ะ ยิ่งเวลากินแล้วรู้สึก fresh แล้วก็สดชื่นมากๆ
แล้ววันนี้ไข่กับอ้อนะคะ ลองทุกเมนูได้ลองทั้งตัว signature แล้วก็เมนูที่เขามีเกือบจะหมดทุกอย่างเลย รับรองเลยค่ะว่าร้านนี้เนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับร้าน Madame Eclair นะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางพรมพุทธมณฑลสาย1ค่ะ
ร้านเปิดเวลา 8 โมงครึ่งนะคะ จนไปถึง 5 โมงเย็นเลย หยุดทุกวันพุธนะคะ คุณผู้ชม แนะนำให้สั่งจองล่วงหน้าก็คือโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 099 364 6488 ค่ะ จอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะ
ใช่แล้ว